ชะตาของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชาวราศีพฤษภเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ขอทำนายว่าปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง Hermit เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนารางวัลที่1 72 ล้านนะพลังบวกเน้นหน่อยนะครับ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาทำไมจะไม่ได้ครับผมแม่บ้านยังถูกเลยนะผมยามยังถูกเลยเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองให้แก่ท่านนะครับโชคลาภทำไมจะไม่มาครับผมโชคลาภถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไขกระฉุดไม่อยู่ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้ไม่นานไม่ช้าเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าโอนเงินให้เปรียบเสมือนนะครับเปรียบเสมือนโชคชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนนะผมโชคชะตาจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้เห็นกับแสงสว่าง แสงสว่างนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาส่งมอบให้สู่ตัวท่านแล้วนะครับ รับพลังบวกกันมากๆนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับนะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ทิปให้ค่าครูได้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผม